กระบองเพชรเขาปลูกทิ้งปลูกขว้างก็ยังสวยดูเนี่ย ดินไม่มีแล้ว นะ ตูม เป็นตุ่มๆนี่ดูดอกสวยตัวนี้ดอกสวย นะ นี่ก็เป็นดอกนะ เป็นลูก ไม่ค่อยเก็บดอก เก็บไว้แล้วเม็ดก็ หาย เม็ดมันนั่นอะ เม็ดมันเนาะสวยเนาะ โป๊ยเซียนแต่ก่อนมันอยู่ในกระถางเอาออกมัน เอาออกมาไว้ข้างนอก ดอกต่อยติ่งสีขาว นกน้อย นกน้อย ดอก เนี่ย นอนชอบกินเนาะสีนี่สวยสวยด้วย มันผสมกันเองอะเนาะ ผสมจนสีดั้งเดิมหายอะ พาดูเร็วเนาะตรงนี้เนาะ บุ่งกินจน <sighs> สวยนะ